ฮัลโหล ฮัลโหล
ลักพาตัวใครบัง
อ้าวสวัสดีกันก่อนแล้วสองคนแล้ว ไปไหนเนี่ยลักพาตัวไปไหน
นะคะพี่กับฟิวไม่ใช่พี่กับเฟิร์นเฉย
เอาใหม่พิงค์กับใครหนึ่งสองสาม
วันนี้นะคะ ฟิวกับพี่เฟิร์นนะคะ มางาน YouTube ว้าวแดงจังเอาเสื้อตัวนึงยังไม่ได้ซักเหรอ
พักแล้ว
<laughs> เออนี่งาน YouTube หรืองานตรุษจีน
ตุ๊จีนอะ
ทำไมแดงทั้งงานเลย
แยงทุกคนเลย อันนี้สีม่วงนี่เข้าไม่ได
อ้าว้เข้าไม่ได้เหรอ
ใช่สีม่วง
มันเคยเป็นแดงอ่ะ แล้วมันตกสีมาก่อน แล้วมัน
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้นี่สีม่วง
ทำไงอ่ะ นี่ไงมีสีแดงอันนึงแล้วอ่ะ
ไม่เกี่ยว สีแดงต้องสีแดง
เท่านั้นเลยใช่ไหม
เนี่ยแดง ต้องสีแดง
เดี๋ยวแอบเข้าไปนะเดี๋ยวแอบเข้าไปได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยใช่ไหมลูก
No way
No way โอ้โห
No way
get out อย่างเดียวเลยนะ
No way No if
No
No if ห้ามเข้าห้ามข้ามห้ามข้าม
โอ้ยเรา
No if
นี่
แน่ๆ
ใส่กางเกง
ตัดกำลังตัดกำลัง
แดงกางเกงแดงมานะ
No if
<laughs>
No if No if
ไปเราไปกินทุเรียนกันดีกว่า
ฮะ
นี่ไงเห็นมีทุเรียนเห็นไหมอ๋อไม่ใช่ทุเรียนอะไรนะตะบองเพชร
ทุเรียน ทุเรียนทอดครับ โอ้อันนี้อยู่ที่ ว้าวนี่คือบรรยากาศภายนอก มีคนดังหลายคนเลย ก็จะมีพี่เฟิร์น108ไลค์ใช่ไหม อันนี้ น้องถูกใจเวอร์
นี่ใช้ GoPro เหมือนกันเลย
ขอบคุณกับเฟิร์นนะคะ
โหนี่ GoPro เลยฮะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห นี่ถ่ายกันเองเลยฮะเนี่ย ว้าว
พ่อมาไหมคะ สวัสดีค่ะ
อ้าว อ๋อสวัสดี
ดาราดัง
สวัสดีนัทหาก่อนนัทหา
ไปเร็ว
นัทหามาแรง
นี่คือบรรยากาศภายนอกที่ดีที่สุดนี่คือต้นกระบองเพชรใช่ไหม เป็นเพชรทั้งนั้นเลย
ฟิวทำอะไร
ต้นหางจระเข้
หางจระเข้อะไรว่านหางจระเข้ พี่ไปดูตรงนู้นเนี่ยพี่ไปดูด้านหน้า
ว้าว ตอนนี้มีคนหลายคนมาเลย
อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อน
นี่คือพี่ฟิล์มคนสวยจากช่องอะไร
Happy Channel พี่อยู่ในฝั่งตรงเนี้ย
ว้า
เดี๋ยวพี่ซ้อมอ่ะ
ว สุดยอด มีคนหลายคนมากเลย นี่คือพี่เฟิร์นอะไร พี่เฟิร์น108 ลาย
พี่เฟิร์น 108ไลค์
อันนี้ก็ฝาแฝดกันพี่เฟิร์น 108 ลาย
พี่เฟิร์น ไม่ใช่
และคนละเฟิร์น
คนละเฟิร์น
โอ้ พี่ป้าพา
สวัสดีค่ะ
จากช่อง
ป้าป้าพาไทยแลนด์ป้าป้าพาทีวาย
ป้าพาอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรสวัสดีค่ะสวัสดี
สนุกปะ
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิล
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเรียนด้วย เดี๋ยว
เดี๋ยวน้องพาด้วย
สวัสดีค่ะ คุณนกเล็กค่ะ
ไปนี่ชื่อน้อง น้อง
ใจ
น้องใช่
เงียบอยู่
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
จากห้องเอ้ยจากห้อง
อ๋อปกติอยู่ในห้องใช่ไหมไม่อยู่ช่องใช่ไหม
จากห้องนอนที่โดนลักสกุชชี่นะคะ
อ๋อ
ดีมากค่ะ
ช่องไหนช่องไหน
ช่อง Happy Channel ค่ะ
อ๋อ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าพานะคะ จากช่องป้าพาค่ะ
โอ้โห
ไทยแลนด์
สวัสดีครับช่องไหนคะช่องไหน
ช่องไหนคะ
พิ้งแฟรี่
โอเคค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะเนี่ย
มางาน YouTube ค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ เราจะมีลูกติดตามมาด้วยวันนี้เราจะมารับปุ่มกดกันใช่ไหมคะ
ปุ่มกด
เย้
เย้
ค่ะ
ปุ่มกดชึง
ถึงเลยครับ โอ้โห โอ้โห
เด็กได้แค่นี้แล้วนะเด็กนะเอา
รู้สึกน้องถูกใจกับน้องเฟิร์นนี่เงียบ
ใช่ค่ะไม่กล้าไอ้ยิ้มแล้ว
ไอ้ยิ้มแล้วถูกใจยิ้มแล้วลูก
พิมพ์เชิญน้องคุยหน่อยได้แล้ว
ๆคุยก่อนคุยก่อน
คุยก่อน
ไม่คุย
น้องไม่คุยเลย
เต้นลำต่อ เต้นลำต่อเนี่ย
ไม่จบเลยอ่ะภาค
ตัวเล็ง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 โอ้โห
เข้ากันได้
เอาจะไปตัวเองแต่เขามาสิ
ต้องทำท่าม้าด้วยดิเล็งตัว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 เล็งเอ๊ะ
เฮ้ยมันต้องเดินไปรอบๆงานด้วยเวลาท่าม้าเนี่ย
มาพาได้หมดเลย เอาไปเขาหมดเลยตะเล็งตะเล็ง งานเขาจะเริ่มนะคะเรายังไม่เริ่มนะคะเรายังไม่เริ่ม ชัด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 
อยู่บนชั้นดาดฟ้าเลยเนาะ ขึ้นมาประมาณน่าจะเป็นสักชั้น6ชั้น6ใช่ไหมลูก เรามีใครมาด้วยเนี่ยเรามีเอ้า นัทธามาด้วย
เล่นกันเองซะแล้ว
บรรยากาศที่สวยมากเลยฟ้ามาแล้ว
เรามาดูรถไฟฟ้านะพี่นะ
ใช่
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เอ๊ะไม่ใช่กดคอมเมนต์สิ คอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูช่อง Pink Fairy TV กันด้วย กด Subscribe ไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ